สวัสดีจ้า มื้อนี้ทักทายกันยามเช้าค่ะ ยามเช้าก็ประมาณเก้าโมงเช้าแล้วจ้า แปลหัวแต่แล้วสุละจากนี้ แล้วที่นี่มื้อนี้แปลสิพาย่างจากบ้านน้องชายไปบ้านยายจ้า มาเบิ่งว่าระยะทางเท่าไหร่นะคะอ่าที่จากนี้ไปอันบ้านยายนะจ๊ะเนาะ นี่อันนี้ก็รถซาเล้งพ่อใหญ่มาวานนี่จ้ะ เดี๋ยวสิลองหมุนกล้องลองเบิ่งแสดงว่าหมุนบ่ได้อันวะ หมุนบ่ได้เดี๋ยวแปลสิหันกล้องไปอีอ่าอีกทางหนึ่งเลยจ้ะเพื่อจะให้เห็นอ่าไอ้ว่าระยะทางมันสิไกลส่ำใดเนาะจ้ะเนาะโอเคค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็คือนี่หน้าบ้านน้องชายเนาะจ้ะเนาะ แล้วที่แปลสิพายาง จากบ้านน้องชายไปบ้านยายเนาะจ้ะ ว่าจะระยะทางไกลแค่ไหนเนาะ อันนี้คือซอยอีกเส้นหนึ่งได้จ้ะ อีก อีกเส้นหนึ่งที่ เออ บ้านโนนทองเนาะจ้ะเนาะ บ้านโนนทองหมู่สี่เนาะค่ะเนาะ นี่เบิ่งดูจ้ะ เบิ่งดูอันเขาเจ้าตัดออกสายไฟ โอเคค่ะไป ทางไปทางนี้ก็คือไปบ้านโนนสวรรค์นะคะ บ้านโนนสวรรค์ก็คือบ้านที่ ติดกับภูเขาเลยจ้ะ มันจะมีอีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วขึ้นไปภูเขาเขาภูพานเนาะจ้ะเนาะ มึงเนาะจ้ะ นี่ แล้วที่นี่หนองป่าแป๋วเห็นต้นเห็นต้นใหม่ใหม่ใหม่ใหญ่ด้วยจ้ะนั่น สามต้นนะจ้ะ นี่สามต้นเรียงกัน ก็คือหนองป่าซอยเพนเนเลนจ้ะ เดี๋ยวมือมืออื่นเดี๋ยวแป๋วพายางไปเบิ่งว่าระยะทางไกลส่ำใดเนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือพายางไปบ้านยายก่อนเนาะจ้ะ มองนี้เคยจำได้บ่จ้ะ มีคนจำได้บ่ไอ้ผู้ใหญ่บ้านไปขอดินมาเทลงนี่จ้ะ สองสองคันรถสองคันรถหรือสามคันรถนี่แหละจ้ะ ตอนมื้อแป๋วขุดดินขุดสระนะจ้ะ ก็มาเทใส่ อันนี้คือบ้านโนนทองนะจ๊ะ บ้านโนนทองคำเจริญ หมู่สามแล้วก็หมู่สี่ อันนี้หมู่สี่นะจ๊ะ หมู่สามที่อยู่อีกฝั่งทางหนึ่ง ระยะทาง ระยะทางบ่ไกลเลยจ้ะ ย่างบ่พอสามนาทีก็ฮอดบ้านยายจ้ะ แต่ที่ถนนถนน บ้านยายติดกับถนนกลางบ้านเลยจ้ะ นี่คือถนนกลางบ้านเนาะ ถนน เส้นกลางบ้านเลยจ้ะ ถนนเส้นนี้เนาะ แต่ที่นี่ไปบ้านน้องชายก็สิ ไปฮอดมองหันแล้วก็เลี้ยวซ้ายมองหันนะจ้ะ นี่ ตายเฮ็ดหยังเนาะเนาะ นี่ละจ้ะ อันนี้ก็คือบ้าน บ้านยาย กับบ้านพี่ชายก็ว่าได้เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าแป๋วปลูก แป๋วปลูกบ้านซอยเพนเดแล้ว แป๋วก็จะเอาตากับยายไปอยู่นำจ้ะ อันนี้ก็คือบ้านพี่ชายเนาะจ้ะเนาะ ให้อ้ายอยู่ อันนั้นก็บ้านน้องชาย บ้านน้องชายก็เฮ็ด อันตาก็เฮ็ดให้เด้จ้ะ แต่กี้ก็ตามีอัน แข็งแรงเนาะ ตอนนี้คือว่านั่นล่ะ <laughs> นี่จ้ะบ้านยาย บ่ไกลกันเลยจ้ะ แป๊บเดียวบ่พอสามนาทีก็ฮอดจ้ะ นี่คือบ้านยาย นี่จ้ะบ้านยาย อันนี้ที่นอนนี่เอาที่นอนลงมาแต่เฮียนได้จ้ะสิเอาไปทิ่ม พ่อเฮ็ดหยัง หืม
กินข้าวไป
บ่จ้าแปลว่าบ่ทันกิน
พอกินแล้วแมง
ได้หยังกิน
ซุปบะเขีย
ซุปบะเขีย
กับบันลวกของอีหุ่ม
อืม
นอนอยู่อีหุ่มแซ่บๆเจ้า
อืม นี่จ้ะ เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่ง อันนี้ตาเพิ่นสิพ่อเฮ็ดหยังก่ะ
แนวคำเสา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 ที่ออก
เฮ็ดค้ำเสาจ้านี่เห็นบ่จ้า ฟังทางนั้นบ่ทันน่ะแล้วดอกจ้าแต่ว่าอันนี้เตรียมการไว้ อันนี้คือขุดเสา
เนี่ยเสาเสานี่ออกมาเดี๋ยวแนวคำล็อกไว้
นี่จ้ะ รีวิวเฮียนไปนำเลย นี่จ้ะเห็นบ่ขุดไว้ อันนี้ปวกกินบ่จ้ะฮื้อฮื้อพ่อ
ดินมันกินเครื่องปวกกันละ
ทั้งปวกทั้งดินมึงดูจ้ะ นี่ล่ะสิเอาเสาออก เอาสิได้ออกบ่ซุเสาเลยจ้ะมีสี่เสาเอ้ยเอ้ยสี่เสาทางนั้นสี่ทางนี้สี่นี่เห็นบ่จ้ะ วันนี้พาไปเบิ่งหน้าบ้าน เดี๋ยว เดี๋ยวพาค่ะพาย่างไปเบิ่งหน้าบ้านเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อน น้องไอ้สวัสดีค่ะ อันนี้ที่นอนสิเอาไปทิ้งจ้ะพ่อใหญ่อาสาสิเอาไปทิ้งให้ นี่จ้ะบ้านบ้านยายก็สิอยู่ถนนกลางบ้านเลยจ้ะถนนกลางบ้านเลยอันนี้คือถนนเส้นนี้คือถนนเอ่อ ไอ เส้นกลางบ้านเนาะ จ้ะเข้าเจ้าก็มีแต่ แม่เฮ็ดหยัง
<coughs> กินข้าวมา
กินข้าวหากินข้าวกับหยัง
ซุปบะเขียแล้วก็ทอดอันต้มไข่ มาอ้อมบักหอย
อืม <laughs> โอ้ย เบิ่งดูจ้ะเบิ่งดู
อืม
ใกล้อิ่มแล้วตัวนี้จะว่าข้าวเบิดถั่วหม้อนึงแล้ว
ใช่ อืม
<laughs> นะจ๊ะเบิ่งดูจ้ะอังออเบิดเพราะว่าเอาที่นอนลงมาจากข้างเฮียนเนาะจ้ะเนาะเราสิได้จัดใหม่สิได้เฮ็ดใหม่ก็เลยแบบว่านี่ก็คือเวลาระยะเวลาตอนนี้คือทำ
ซุปบักหอย
แต่นี่แต่ว่ารถคันนี้เนี่ยบ่จอดทางนอกจ้ะแต่จอดไว้ในเฮียนตลอด อังปานใดก็จอดไว้ในเฮียนจ้ะ
ไม่ ของไม่เนาะ
<laughs> ของใหม่ยายว่าของใหม่บ่ให้จอดบ่ให้จอดทางนอก <laughs> จอดไว้ในเฮียน <laughs> นี่จ้ะแต่ว่ามื้อนี้ สร้างบ่ได้มาจ้ะสร้างก็สิมาประมาณพุ่นละหลังสงกรานต์พุ่นละจ้ะน้องเขาจังสิมาซอยอีกว่าซั่นว่า นี่ ปาดกล้วยแหมซื้อนำไผนั่น
น้ำเม่นางน้อย
สิบบาทติ
ยี่สิบ
ยี่สิบเอ้า
กันสิบบาทเอาเบิดแล้ว
โอ้นี่จ้ะกล้วยกล้วยหวีละยี่สิบบาทก็หวีใหญ่อยู่ โอ้ยอย่าฟ้าวเหียนเด้อ
บ่มีเน็ตบ่มา
เน็ตบ่มา
ว่าสิโทรถามว่ากล้วยมีกินบ่กับโทรบ่ได้โทร จักว่าจักเที่ยก็โทรบ่ได้โทรไปหาเฮ็ดยาก็บ่ได้
ดูจ้ะ เดี๋ยวสิปั่นน้ำจะค่ำอยู่เบิ่งดูจ้าสูบเขียไปแต่แซ่บบ่
อันบ่มาแต่เมื่อคืนนี่จ้ะเนี่ย
เตี้ย
อืม
โอ้สะพ่อสะพ่อบ่เห็นโทรหาแป๋ว
แซ่บลวกเขาอืม
นี่แหละจ้าบ้านยายเนาะผู้ใดไอ้ถามว่าเอาบ้านยายกับบ้านน้องชายไกลกันปานใดนี่แหละจ้าย่างบ่พอสามนาทีก็ฮอดจ้ะยามมื้อคืนแป๋วก็นี่ ย่างไปนี่ก็ฮอดเลย แล้วที่นี่เดี๋ยวมื้ออื่นแป๋วสิพาย่างไปอัน ไอ้เบิ่งกันหนองปลาเนาะจ้ะว่าระยะทางจากเรือนหนองบ้านน้องชายกับหนองปลาน่ะสิไกลไกลกันปานใด
ไม่กินแม่แป๊ว
จ้า
ไอ้แมว
จ้าเดี๋ยวหนูกินเดี๋ยวถ่ายวิดีโอเสร็จกะ นี่แหละจ้ะ เส้นกลางบ้านบ้านโนนทองก็มีแต่เฒ่าแก่อ้อยหลายเด้อจ้ะเฒ่าแก่อ้อยหลายหลายบ้านโนนทองน่ะ มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆ <laughs> มีแต่หลังใหญ่ๆพุ่นเห็นบ่จ้ะ เฒ่าแก่อ้อยนี่หลายค่ะกลางบ้านกลางบ้านแฮ่งหลายคักจ้ะ บัดทีนี้พะเดี๋ยวให้เบิ่งเทิงเรือนเนาะ ก็ภาวนาบ่ให้พายุมาเนาะจ้ะ บ่ให้ฝนมาพายุมาเนาะเพราะว่าอ่าตอนนี้คือน้องเขาหยุดแล้วจ้ะ ว่าสงหลังสงกรานต์จั่งสิมาเฮ็ดว่าซั่นว่าจั่งสิได้มุงจ้ะเพราะว่าตาเพิ่นขาบ่ดีเพิ่นก็มุงบ่ได้เนาะ ก็เลยเฮ็ดบ่ได้ก็ต้องเอาออกเบิ่งโลดจ้ะว่าสภาพเป็นแบบใดเพราะว่าบ้านหลังนี้สร้างตั้งแต่แป๋วอยู่ชั้นป ห้าจ้ะป สี่ ป ห้าเบิ่งโลด มันก็โดนคักเนาะ อืม ก็เอาออกเอาลงเกือบเบิดแล้วจ้ะก็เหลือแต่หลังคาแล้วแต่ว่าตู้สองหลังอยู่เทิงหั้นบ่ทันเอาลงจ้ะ นี่ล่ะจ้ะเห็นบ่จ้ะ แล้วก็เปลี่ยนเสานำเพราะว่าบ้าน บ้านสมัยแต่กี้น่ะมีแต่ไม้เนาะจ้ะใช้ไม้จ้ะใช้ไม้หลาย ก็ปลวกก็หลายบัดนี้บ้านเราบัดนี้แต่ว่าซุมื้อนี้โอ๊ยซุมื้อนี้เนี่ยใช้ไอ้คอนกรีตแล้วก็ใช้อั่นเหล็กเนาะจ้ะเนาะปลูกเรือนซุมื้อนี้สำบาย ก็บ่ได้บ่ได้ยากบ่ได้ย้านปลวกแต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่โอ้นี่เห็นบ่มึงดูจ้ะ ย้านปลวกปลวกกินหลายหลาย เฉพาะตาเพิ่นอยากเฮ็ดน่ะจ้ะ บ้านหลังนี้ต่อไปข้างหน้าก็สิอั่นพี่ชายกับอั่นลูกสาวก็สิอยู่เนาะ นี่จ้ะ ประมาณนี้นะคะ โอเคจ้าแค่นี้ละจ้าแป๋วอัปเดตให้ดูนะคะจะได้เห็นแล้วเนาะว่าบ้านแป๋วไอ้บ้านน้องชายกับบ้านนั้น ยายนะอยู่ไกลกันปานใดจ้าถ้าบ่ไกลย่างแค่สามนาทีก็ถึงค่ะ ตอนนี้ก็คือแบบว่าเมียนหยังก็บ่ได้ดีดอกจ้าเพราะว่าเฮ็ดเฮียนบ้านแล้วเฮ็ดเฮียนแล้วพุ่นล่ะจังเงินอันจังสีอันนั้นได้เมียนได้มัดได้จัดได้แจงได้ปัดได้กวดคักๆ <laughs> โอเคค่ะแค่นี้ละจ้าเดี๋ยวแป๊วขอปั้นกินข้าวเอาเด้ออีหยังเนี่ยแกงต้มยำบ่แป๊ดมาเป็นแต่แซ่บแต่มึงรู้จ้าต้มยำบ่อยเสียง
อืมต้มยำกระดูก
โอ้ยบังดูจ้าต้มยำต้มยำบังดูนี่โอเคค่ะแป๊วก็จะกินข้าวกันบาทเนี่ย <laughs> มีอาหารมาเพิ่ม <laughs> โอเคจ้าแค่นี้ละจ้าบาย